ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สื่อสเปนเผยลิเวอร์พูลยื่นสิบล้านยูโรสู่ขอแข้งเบติสร่วมทัพ โกเป้สื่อชื่อดังของประเทศสเปนระบุหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นตัดสินใจยื่นเงินจำนวนสิบล้านยูโรให้กับเรอัลเบติสพิจารณาเพื่อที่จะขอดึงตัวไอซ่าเมนดี้มาร่วมทัพโดยแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและฟูลแบ็กอีกด้วย ลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวน สิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวไอซ่ามันดี้กองหลังของเรอัลเบติสเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานของโกเป้สื่อชื่อดังของประเทศสเปน โดยหงส์แดงนั้นตกเป็นข่าวกับเซนเตอร์แบ็กหลายรายตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจขายเดยันลอฟเลนให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กจนทำให้มีตัวเลือกในตำแหน่งกองหลังน้อยลงขณะที่โจเอลมาติปเองก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมช่วยทีมได้แบบต่อเนื่องมากแค่ไหนหลังจากที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่เป็นระยะ โดยที่จริงแล้วเชื่อกันว่าเรอัลเบติสนั้นได้ตั้งค่าฉีกสัญญาของเมนดี้เอาไว้ที่ สามสิบ ล้านยูโรแต่พวกเขาก็อาจจะต้องรีบยอมขายเจ้าตัวด้วยราคาที่ถูกกว่านั้นหลังจากที่แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้ว และจนถึงตอนนี้เรอัลเบติสเองก็ยังไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้เจ้าตัวต่อสัญญากับสโมสรออกไปได้ โดยสำหรับแมนดี้นั้นมีดีกรีเล่นให้กับทีมชาติแอลจีเรียมาแล้วถึง ห้าสิบห้า นัด โดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ตัวเขายังได้ลงเล่นให้กับเบติสในลีกไป ยี่สิบเก้า เกม ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะถนัดในการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วนั้น เขายังสามารถขยับไปเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กได้อีกด้วย สื่อเผยเจอเก้นคล็อปเตรียมเซ้งตัวอิสไมลาซาปีกความเร็วสูงของวัตฟอร์ดร่วมทัพซัมเมอร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลที่ผ่านมากำลังตกเป็นข่าวอย่างหนาหูว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวอิสไมลาซาปีกความเร็วสูงของทีมแตนอาละวาดวัตฟอร์ดเพื่อเข้ามาเสริมทีมและเป็นอะไหล่ในเกมรุก โดยเจอเก้นคล็อปนั้นมักจะใช้นักเตะในแผนเกมรุกเป็นแข้งตัวหลักด้วยกันอยู่ สาม คน ซึ่งนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และโรเบโตฟิมิโน โดยในฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาทั้งหมดแทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลย และก็ทำให้ทีมมีผลงานที่ดีอีกด้วย แต่เนื่องด้วยลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะเตรียมทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้า เนื่องจากที่ว่าทีมของพวกเขานั้นอาจจะต้องลงแข่งขันในหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คาราบาวคัพ และ เอฟ เอ คัพ ทำให้พวกเขาเตรียมที่จะต้องคว้าแข้งมาเสริมทีม โดยโค้ชชาวเยอรมนีอย่างเจอร์เก้นคล็อปนั้น ได้เล็งที่จะยื่นข้อเสนอไปที่อิสไมลาซา ปีกความเร็วสูงของวัตฟอร์ดเพื่อเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับอิสไมลาซานั้น เจ้าตัวเป็นปีกความเร็วสูงในวัย ยี่สิบสอง ปี โดยเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังเนื้อหอม หลังเจ้าตัวลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมาไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ทำไปได้ ห้า ประตู แต่ด้วยการที่วัตฟอร์ดนั้นต้องตกชั้น และลงไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า ทำให้มีข่าวว่าอิสไมลาซานั้น น่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่กำลังจะถูกขายออกจากทีมไป โดยนอกจากลิเวอร์พูลที่มีข่าวว่าสนใจอิสไมลาซานั้น ก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่กำลังสนใจนักเตะรายนี้ ซึ่งก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่อริตลอดกาลของลิเวอร์พูลอีกด้วย ฟอร์มเข้าตาคล็อป ลิเวอร์พูลเล็งสอยเซนเตอร์แบ็กของเซบีย่าเสียบแทนตำแหน่งลอฟเลน สโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจกองหลังดาวรุ่ง อย่างดีเอโกคาร์ลอสของสโมสรเซบีย่า ตามรายงานจาก ทริบัลฟุตบอล ดอท คอม เว็บไซต์รายงานข่าวกีฬาฟุตบอล โดยก่อนหน้านี้นั้นได้มีรายงานข่าวออกมาว่า นอกจากหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วนั้น ยังมีเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่กำลังมีข่าวว่าให้ความสนใจที่จะดึงตัวกองหลังชาวบราซิเลียนรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหันไปให้ความสำคัญกับการคว้าตัวนาธานอาเก้ เซนเตอร์แบ็กของบอร์นมัธ ที่ตกชั้นไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพมาร่วมทีมเสียมากกว่า อย่างไรก็ตามใช่ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะหมดคู่แข่งไปซะทีเดียว เนื่องจากสโมสรเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา สโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกลาลิก้าสเปน ซึ่งในฤดูกาลนี้พลาดท่าเสียแชมป์ลาลิก้าไปให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ทีมคู่ปรับของพวกเขา ก็มีข่าวว่าต้องการตัวกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกัน โดยสำหรับดิเอโกคาร์ลอสนั้น ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในปราการหลังที่มีฟอร์มโดดเด่นคนหนึ่งของทวีปยุโรปในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ช่วยให้เซบีย่าคว้าโควต้าการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จ โดยเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่ เพื่อเข้ามาแทนที่เดยันลอฟเลน ที่เพิ่งจะย้ายไปเล่นให้กับทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของประเทศรัสเซียเมื่อสัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามเดอะเรดอาจจะต้องคิดหนัก เนื่องจากเชื่อกันว่าดิเอโกคาร์ลอสนั้นมีค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว เคอร์ติส โจนส์ดาวรุ่งลิเวอร์พูลซิวแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกสอง เคอร์ติส โจนส์แข้งอนาคตไกลของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกสองหรือลีกของทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี โดยเจ้าตัวเปิดใจว่ารู้สึกแฮปปี้สุดๆกับการคว้ารางวัลนี้ เคอร์ติส โจนส์กองกลางดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกสองหรือลีกสำหรับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของเมืองผู้ดี ประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ หลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของหงส์แดงในรายการดังกล่าว ฤดูกาลนี้เคอร์ติส โจนส์นั้นได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไปถึง สิบสอง นัดในทุกรายการ พร้อมกับทำไปได้ สาม ประตู โดยหนึ่งในนั้นเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าแข้งวัย สิบเก้า ปีรายนี้ จะมีอนาคตที่สดใสกับทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อป โดยนอกจากเจ้าตัวจะเล่นได้อย่างน่าพอใจกับทีมชุดใหญ่แล้วนั้น เคอร์ติส โจนส์เองก็ยังทำผลงานได้สุดยอดกับทีมเยาวชนด้วยเช่นกัน โดยเขาสามารถทำไปได้ เก้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ จากการลงเล่นเกมระดับพรีเมียร์ลีกสองในฤดูกาลนี้ สิบสี่ เกม ทำให้ตัวเขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในลีกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ประจำฤดูกาลนี้ไปครอง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ สำหรับผมแล้วมันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ และผมเองก็มีความสุขกับฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ในการที่ผมได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมต้องกลับมาเล่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ผมก็จะพยายามเล่นให้ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ผมดีใจมากๆจริงๆที่ได้รับรางวัลนี้ เคอร์ติส โจนส์ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล บิ๊กของเสือใต้ออกมายืนยันเอง ตีเอโก้อยากย้ายออกจากทีมแล้ว หงส์แดงลิเวอร์พูลมีลุ้นที่จะได้ตัวตีเอโก้อาคันตาร่ามากขึ้นไปอีก หลังคาร์ลไฮรูเมนิเก้ ซี อี โอ ของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก สโมสรดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี ยอมรับด้วยตนเองว่านักเตะได้แจ้งขอย้ายทีมแล้ว ถึงแม้ว่าทีมจะพยายามรั้งเอาไว้เต็มที่แล้วก็ตาม คาร์ลไฮรูเมนิเก้ ประธานบอร์ดบริหารของสโมสรบาเยิร์นมิวนิก มหาอำนาจแห่งศึกลูกหนังบุนเดสลีกาเยอรมนี ออกมายอมรับว่าติอาโก อัลคันทาร่า มิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมนั้น ได้แจ้งกับทางสโมสรแล้วว่าตัวเขานั้นต้องการที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างหนักว่า นักเตะทีมชาติสเปนรายนี้นั้นเป็นเป้าหมายที่หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการจะได้ตัวไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้า ถึงแม้ว่ายอดทีมจากเมืองเบียร์นั้นจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วในการโน้มน้าวให้กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปก็ตาม โดยรูมินิเก้ ซี อี โอ ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้กล่าวว่า ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ฮาซาน ซาเลฮามิซิส ผู้อำนวยการของสโมสรได้คุยกับเขานั้น มันดูเหมือนว่าจะได้ผล และในบางช่วงก็ดูเหมือนว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาจะสำเร็จลุล่วง แต่หลังจากนั้นติอาโก้ก็แจ้งกับฮาซานว่า เขาต้องการจะย้ายออกไปเพื่อเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งพวกเราเองก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเขา แต่แน่นอนว่าพวกเรายังมีสัญญากับติอาโก้อยู่อีกหนึ่งปี และถ้าหากเขาไปตกลงกับสโมสรไหนก็ตาม สโมสรนั้นก็ต้องจ่ายค่าตัวให้กับเราในราคาที่พวกเราคิดว่าเหมาะสมด้วย โดยก่อนหน้านี้ได้มีข่าวออกมาว่าทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นต้องการค่าตัวของติอาโก้ อัลคันทาร่าที่อย่างน้อย สามสิบ ล้านปอนด์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของพวกเรานั้นควรจะทุ่มเงินราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวติอาโก้ อัลคันทาร่ามาร่วมทีมหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ